วิธีถ้าเราอยากได้ยอดวิวแล้วก็ยอดผู้ติดตามเยอะๆนะคะ เราจะทำยังไงบ้าง มีวิธีการแล้วก็อะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะ วันเนี้ยพี่ๆน้ำหวานจะบอกทุกคนว่าลองทำคอนเทนต์ในแนวเดียวดู รับรองว่าวันเนี้ยในแนวซ้ำๆในแนวเดียวนะ มันอาจจะทำให้คนกลุ่มเป้าหมายที่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการเขาเข้ามาดูคอนเทนต์เราสม่ำเสมอค่ะสองนะคะก็คือให้ทุกคนเนี่ยผลิตคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยอย่างน้อยนะคะ วันละหนึ่งคลิป ไม่ใช่แค่ความสม่ำเสมอแล้วนะ ก็คืออย่างน้อยวันละหนึ่งคลิป เพื่อทำให้ช่องของเรามีการมอนิเตอร์บ้าง มีการเข้าถึงที่ดีบ้างสามนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของการหาความแตกต่างก็คืออย่างเช่นวันนี้ในช่องของเราทำคอนเทนต์ลองหาความแตกต่างดูว่าเอ๊ะคอนเทนต์ในช่องของเราจะมีความแตกต่างก็ต่อเมื่อหนึ่งเลยนะคะ เอาตัวเราออกมา present คนจะรู้ คนจะรู้จักเรา คนจะเข้าหาเราจากการที่ความแตกต่างในส่วนตรงนี้แหละ แล้วก็สี่นะคะก็คือ พยายามขยันทำคอนเทนต์เพิ่มขึ้น แล้วก็ปรับรูปแบบให้คอนเทนต์ตัวเองดีขึ้นมา อย่างเช่นถ้าสมมติว่าทำไปแล้วเนี่ยในระยะเวลา 1 เดือน รูปแบบในช่องของเรามันยังไม่ดีขึ้น ลองปรับดูว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ดี ลองไปดูช่องของเพื่อนบ้างว่า เรามีการพัฒนาหรือว่า skill คอนเทนต์ของเราเนี่ยไปถึงระดับที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนลองไปดูเนื้อหาคอนเทนต์ในส่วนตรงนี้ดูเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ดีๆนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดให้ถูกกลุ่มด้วย